同学们好 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะก็ยังอยู่ที่ตี้อู่เคอนะคะ ตี้อู่เคอคือบทที่ 5 นะคะ แล้วเรายังเรียนเรื่องเดิมอยู่นะคะ เรื่องอะไรเอ่ย你家有几口人你家有几口人แปลว่า ครอบครัวของเธอมีกี่คน วันนี้เหล่าซือก็ยังจะพาไปเซิงฉือฟู่สีอยู่นะคะเซิงฉือฟู่สีแปลว่าทบทวนคำศัพท์เซิงฉือแปลว่าคำศัพท์คำแรก เจีย เจีย บ้านหรือว่าครอบครัวนะคะคำที่สองโหยวโหยวมีคำที่สามเหมโหยวเหมโหยวไม่มีคำที่สี่จี จีกี่คำที่ห้าโข โข ปากคำที่หกเหรินเหรินคนคำที่เจ็ดป้าปะป้าปะคุณพ่อคำที่แปดมาม่ะมาม่ะคุณแม่คำที่เก้าเกอเกอะเกอเกอะพี่ชายคำที่10เจีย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 พี่สาวคำที่11ตี้ติตี้ติน้องชายคำที่12เม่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 น้องสาวคำที่13เหลี่ยงเหลี่ยงสองคำที่14เหอเหอและต่อไปนะคะจะเป็นเย่ตู่เย่ตู่แปลว่า บทความหรือการอ่านนะคะให้ student เปิดไปหน้า 51 นะคะ ในหน้า 51 ให้ student ดูบทความนะคะ เย่ตู่เป็นการอ่านนะคะเราซื้อมีรูปมาให้นะ เดี๋ยวเราซื้อจะอ่านข้อความให้ฟังนะคะ他叫张三他叫张三他家有六口人他家有六口人ประโยคนี้แปลว่าอะไรคะแปลว่า เขาชื่อจางซาน ครอบครัวของเขามี6คน ต่อไปนะคะป้าปะมาม่ะอีเก้อเกอเกอะอีกทีหนึ่งนะคะป้าปะมาม่ะอีเก้อเกอเกอะแปลว่า คุณพ่อ คุณแม่ พี่ชายหนึ่งคน ต่อไปนะคะเหลียงเก้อเจียเจียเหอทาเหลียงเก้อเจียเจียเหอทาเหลียงเก้อเจียเจียเหอทาแปลว่าพี่สาวสองคนแล้วก็เขานะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหุยตาเว่นจีหุยตาเว่นจีแปลว่าตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะ ไปดูฝั่งซ้ายก่อนนะ ฝั่งซ้ายคือโจทย์นะคะ ฝั่งขวาคือคำตอบที่เราจะต้องวงมันนะคะ ตุ้ยแปลว่าถูก หูตุ้ยแปลว่าไม่ถูกหรือแปลว่าผิดนะคะ เราไปดูข้อแรกนะ ข้อแรกเขาบอกว่าทาเจียวจางเออทาเจียวจางเออแปลว่าเขาชื่อจางเออนะคะ แสดงว่าข้อนี้ตอบถูกหรือผิดคะ ตอบ不对นะคะ เพราะว่าในบทความเขาบอกว่า他叫张三นะคะ ต่อไปข้อ2他家有六口人他家有六口人แปลว่าครอบครัวของเขามี6คน แสดงว่าข้อนี้ตอบถูกหรือผิดคะ ตอบตุ้ยนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่า他家有六口人有爸爸妈妈一个哥哥แล้วก็两个姐姐แล้วก็ตัวเขานะคะ ต่อไปข้อ3他有一个姐姐他有一个姐姐แปลว่าเขามีพี่สาวหนึ่งคน แต่ในบทความเขาพูดว่า他有两个姐姐他有两个姐姐แปลว่าเขามีพี่สาวสองคน แสดงว่าข้อนี้ต้องตอบ不对นะคะ ข้อ4他有一个哥哥他有一个哥哥แปลว่าเขามีพี่ชายหนึ่งคน ในบทความก็พูดเหมือนกันนะคะว่า他有一个哥哥แสดงว่าข้อนี้ต้องตอบตุ้ยนะคะ ต่อไปข้อ5他没有妹妹他没有妹妹แปลว่าเขาไม่มีน้องสาว แสดงว่าข้อนี้ต้องตอบอะไรคะ ตุ้ยค่ะ ต่อไปนะคะ ดูหน้าขวามือนะ หน้าขวามือ ก็คือให้ student คัดนะคะ ไปดูตัวโยนะคะ เห็นไหมเอ่ย ให้เริ่มนับตัวนี้นะคะ มีกี่ขีด มี6ขีดนะคะ ต่อไปตัว G มีกี่ขีดเอ่ย2ขีดนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวเกอร์มีกี่ขีดคะ3ขีดนะคะ ตอนนี้ใครคัดและทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ ไม่ต้องถ่ายรูปส่งให้เราซื้อนะคะสำหรับวันนี้เรียนเพียงเท่านี้นะคะเซียเซียตาเจียขอบคุณค่ะทุกคน